โอ้โหพอมันมีข่าวใหญ่ใช่ไหมเรื่องของบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยปรากฏว่าข่าวเวลามันมามันก็ชอบมาแบบในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือเขาคาดกันว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ย
อืม
น่าจะแอบเททรายบนถนนเพราะว่าน้ำหนักเกิน
อ๋อ
และจังหวะที่ไปเทก็คือเทตอนนู้นนะฮะตีสองตีสามอะไรแบบนี้
ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนขับรถกระบะมามองไม่เห็นชนอย่างจังนะครับ
โอ้
ตีห้าครึ่งที่ผ่านมาครับ
อืม
รถกระบะขับมาบนถนนในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชนกับกองทรายขนาดใหญ่รถพังนะครับติดอยู่ตรงกองทรายคุณผู้ชมครับ
อื้อฮือ ค่ะ
บาดเจ็บสามคนคนขับชื่อคุณคำปนมากับภรรยาและลูกสาวนะครับมีกองทรายสองกองใหญ่ถูกเททิ้งอยู่ครับปิดถนนไปเลยหนึ่งช่องอย่างที่เห็นนะครับ
อืม
ก่อนเกิดเหตุประมาณตีสามครับคุณคำปนซึ่งขับรถกระบะเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นที่ขับไปซื้อของในตลาดนั้นยังไม่มีกองทรายเลยนะ
ค่ะ
นะครับแสดงว่าจะมาสักประมาณเท่าไหร่ตีสามไปแล้วตีสามตีสี่อะนะครับ
อืมค่ะ อืม
ขากลับครับขับรถมาตามทางปกติมองไม่เห็นกองทรายที่ถูกเทอยู่บนถนนชนอย่างจังครับชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุนั้นมีรถบรรทุกพ่วงหนึ่งคันขับมาถอยหน้าถอยหลังครับก็คาดว่าเอาทรายมาทิ้งแน่เลยนะดูทรงแล้ว
อืม
ตำรวจสันนิษฐานครับบอกว่าคนขับรถบรรทุกทรายนั้นอาจจะบรรทุกน้ำหนักมามากเกินกลัวว่าจะเจอด่านครับในช่วงในช่วงเช้านะก็เลยเททรายช่วงนี้แหละตีสี่ตีห้าครับ
ค่ะ
เพื่อป้องกันการตรวจจับบรรทุกเกินน้ำหนักที่กฎหมายกำหนดโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนตอนนี้ครับก็ต้องไปไล่ดูนะฮะในส่วนของกล้องวงจรปิดครับแหมรถคันไหนเอามาเทแบบนี้
นี่ เนาะ โอ้โฮ กลางถนนแบบนี้เลยนะคะ
นะครับ
ก็กินไปเลนหนึ่งอะ
โอ้โหรถ
รถมาก็ชน
ใช่แล้วรถเขาพังเลย
ค่ะ
มาตีอะไรเนี่ยนะมันเช้ามืดมากๆอ่ะ
นะ ก็อาจจะคิดว่า ตอนนี้ตำรวจกำลังจับจ้องดูเรื่องของรถที่บรรทุกน้ำหนักเกินก็เลยแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ
ครับ